สวัสดีครับมาพบกับคู่ที่หนึ่งของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ คู่แข่งเดินขึ้นมาน่าจะเป็น ไม่มาตรฐานก็อีปุ้มอ่านะครับเป็น อย่างนี้ก็น่าจะเป็นปุ้มมากกว่าหรือว่าเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นซีอุยไหมไม่ใช่นะครับ ขึ้นไป ออกทรงเป็นผสมสามเรียง แทรกขึ้นไป ผสมสามตัวเรียงไม่เอ่ย ปล่อยกินนะครับ ตัวนี้ปล่อยกินเฉยเลย ขึ้นไปครับ ขึ้นไป มาแล้วครับทีนี้ มานี่ เตรียมตั้งต่อเตรียมตั้งต่อ เอ๊ะไม่ค่อยดีเนาะ น่าจะเดินเก้าไปสิบสามบังคับดีกว่าเนาะเมื่อกี้นี้ ผมว่านะ ไปครับไปบังคับเลย เก้าไปสิบสามตัวนี้ดีกว่า หนีมานะครับไม่อุดไม่ต่อ แทรกกิน ขึ้นมาต่อนะครับก็ปล่อยต่อ ช็อตนี้ปล่อยต่อนะครับตัวนี้ คราวนี้เดิน ทรงนี้ เดี๋ยวเขาจะบีบเข้าฮอตนะครับ ถ้าเดินสิบเก้ามาสิบห้าโดนสามต่อ เราจะเดินเจ็ดไปสิบ แต่ตอนนี้เขาก็คงระวัง ระวังจังหวะเราจะเข้ากินฟรีก็คือหกไปเก้านะครับ ตัวนี้คู่แข่งน่าจะกำลังระวังอยู่ น่าจะเอาไม่อยู่นะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เส้น ขึ้นมา ไปครับ ร่มดีกว่าเนาะ ร่มปุ๊บเข้าไป ร่มปุ๊บเข้าไป นี่แหละครับงานนี้ ยี่สิบสี่ สิบเก้า มีแต้มเดียวที่เดินได้ จับกินฟรี กิน ไป ไป โอเค เรียบร้อยครับ ขึ้นไป มานี่ครับ เตรียมยิงสอง สิบแปด สิบห้า เขาขึ้นห้าแต้ม ขึ้นไป ขึ้นห้าแต้มขึ้นมา ตอนนี้เราขึ้นมาตรฐานเต็มรูป รอขึ้น พิชิตห้าแต้ม มาแล้วครับ ห้าแต้มของแท้เลย ถ้าขึ้นเก้าสิบสามนี่ใช่เลยนะครับ เอาไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ งั้นก็เข้าไปเลย ออกทรงคล้ายๆ กึ่งกองโจรอาจารย์สืบ แต่ไม่ใช่ ซะทีเดียว ขึ้นไป ไปนี่ดีกว่า เตรียมตั้งต่อเหวี่ยงแล้วครับทีนี้ เหวี่ยงมาแล้ว ไปครับ ขึ้นมา อ่าเดี๋ยวนะมันมีเทคนิคพิเศษอยู่นิดนึง แล้วเราต่อสอง แล้วเขาเข้าฮอตนะครับแล้วเราก็จะฆ่าฮอตโอเคเห็นแล้วครับแต้มนี้ ไป เทคนิคพิเศษบังคับเข้าฮอต ถ้าคุณไม่เข้าคุณก็โดนกิน มานี่ก็โดนกิน ถึงเข้าก็โดนกินครับเขาก็เลยไม่เข้า เข้าฮอตก่อน ไปครับ พูดง่ายๆว่าตอนนี้เข้าฮอตไม่ได้นะครับ ทีนี้มาบังคับเข้าฮอตดีกว่าไหม บังคับเข้าฮอตนะครับ มาให้ผมกินอย่างนี้ผมก็กินทางนี้สิครับ <laughs> เรื่องอะไรจะกินไปทางนู้น แสดงว่าเขาไม่เห็นมาเลยว่าเรามาบังคับเข้าฮอตเนาะ เขาเลยเดินให้เรากินเฉยเลย นะครับ นะครับมาถึงคู่ที่สอง เดินพี่เอ๋ย หลับไปแล้วอะ คู่ที่สองนะครับ ส่งสติกเกอร์หน่อย เออ น่าจะหลับนะครับ <laughs> โอเค ขึ้นมาครับ ต้องกระตุ้นกันหน่อยนะครับไม่งั้นจะหลับ ขึ้นไป ขึ้นมาแล้วอีปุ้มนะครับ ถ้าเราไปนี่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดมากนะครับแต่เขาอาจจะต่อตัดไปอย่างนี้ได้ ทำให้เราเล่นยาก ให้ขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดมากมายนะครับ ไป ต่อเหมือนเดิมยังต่ออีกเห็นไหมอันตรายจริงๆนะครับทีนี้ กินมาทางนี้ซะด้วย ขึ้นไปครับ มาทางนี้ก็เข้ารูปนี้ก็ไปนี่ให้เขาบังคับต่อนะครับ บังคับให้เขาเล่นสิบเก้า สิบห้า เพราะถ้าเดินสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดจะแพ้นะครับถ้าไม่ต่อนะ ฝั่งปุ้ม ฝั่งปุ้มจะแพ้ถ้าไม่ต่อ มีอีกช็อตหนึ่งที่ พอจะเดินได้ก็ สามสิบ ยี่สิบห้าก็เดินได้ครับแต่เล่นยากหน่อย เสียเปรียบ อ้าวไม่เดินเอาซะงั้น น่าจะหลับ <laughs> คิดอยู่นะครับ ไปครับ มายี่สิบหก ยี่สิบสามเอามานี่ก็ไปนี่ เอามานี่ก็ บังคับไป จริงๆต้องเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามดีกว่านะครับ โอเคเพื่อที่จะเอาเสมอ โอเคทีนี้ปุ้มปุ้มเสียเปรียบนะครับถ้าเดินทรงนี้ปุ้มเสียเปรียบ ปุ้มเสียเปรียบแล้วไปนี่ เอามาดูกันว่าจะเสียเปรียบยังไง ถ้าเข้ากินถ้าเข้าหมายเลขอ่ากำลังจะอธิบายอยู่ เราก็จะไปนี่นะครับ ให้กินฟรีหนึ่ง แล้วเราก็จะฆ่าฮอตนี่ กินไปนู่น เราก็กินอีกสองนะครับ เรียบร้อยนะครับช็อตนี้ เรียบร้อยครับ ร่มปุ้มสวยๆนะครับ ร่มปุ้มสวยๆ คราวนี้เราเป็นปุ้มบ้างเนาะเขาเดินนี้ปุ้มแล้วเมื่อกี้เราเป็นนี้ปุ้มบ้าง แทรกมาก็เป็นปุ้มเลย ขึ้นมานี่ ถ้าเป็นปุ้มไม่ดีบังคับกินฟรีเลยดีกว่านะครับเห็นเห็นเลยว่าเราได้กินฟรีหนึ่งตัวแน่ๆแหละครับ เพราะเขาป้องกันไม่ทันนะครับ ขึ้นแบบนี้เสียเปรียบมากอย่าขึ้นนะครับแบบนี้โผล่ออกมาแบบนี้นี่เสียเปรียบ เนี่ยครับมันโดนกินฟรีเฉยๆเลย ทีนี้ ไป ขึ้นแทรกกิน ไปนี่ ไปต่อขึ้นไป เดินสิบเอ็ด สิบหกเราจะเดินสิบห้าไปสิบนะครับไม่เดิน ไม่เดินก็ไม่เป็นไร ไปครับ ขึ้นมานี่ก็ หนุนต่อสองเลย ไปครับผม อืม ไปนี่ คู่แข่งกำลังคิดอยู่นะครับ อย่าปล่อยเวลาหมดนะพี่ อย่าได้ปล่อยเวลาหมด โอ้ตายแล้วสงสัยปล่อยจริงๆครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ผมได้เข้าฮอต นี่ก็เสียเปรียบมากๆแล้วนะครับ น่าจะเข้าโหมดสู่โหมดปล่อยเวลาหมดนั่นแหละครับ <laughs> เข้าสู่โหมดปล่อยเวลาหมด มาครับ คู่ที่สามนะครับ ไม่แน่ใจคู่ที่สามหรือคู่ที่สี่ว่า เดินตัวแรกบอกยอมแพ้ซะส่งสติ๊กเกอร์นะครับ โอ้มันก็จะเกินไป ยอมแพ้ซะครั้งที่สองนะครับ ผมไม่ปิดนะครับผมอยากผมอยากดูพฤติกรรมเขาเฉยๆ <laughs> อยากดูพฤติกรรมเขา ยอมแพ้ซะครั้งที่สองแล้วเมื่อกี้นี้ สงสัยขั้นเทพนะครับ สงสัยน่าจะขั้นเทพเลย ก็ไม่แน่เนาะเขาอาจจะเก่งจริงๆก็ได้ เขาถึงแจ้งเตือนเรามาว่ายอมแพ้ซะดีกว่า อย่าเดินให้เสียเวลาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> อืม แต่ก็เดินยากจริงๆนะ น่าจะอันตรายจริงๆ ปิดไป มาแล้วครับทีนี้ แทรกกินไป หนีไม่ได้นะหนีผมแทรกเข้าฮอตเลยนะครับ เออต่อสองก็ได้สิบสี่ไปสิบถ้าเขาเดินหนีนะ เขาเดินหนีไม่ได้นะครับแต้มนี้บังคับ ขึ้นไปให้กินฟรี แล้วก็สวนด้วยตัวนี้นะครับกินลงมา กินลงมาเรากิน สิบเก้าไปสิบทางนี้ดีกว่า กินสองไป นั่นแหละครับ บทเรียนชั้นยอดเลยยอมแพ้ซะว่างั้น เอาละมาแล้วทีนี้ กินมานี่ กินกินนะครับโอเค ขึ้นมานี่ ยึดนี่ก่อน ขึ้นมานี่ ถอยมานี่ก่อน เขาลงมานี่แล้วไปนี่ครับ ต่อ ต่อขึ้นมา ก็ไม่มีอะไรนะถ้าต่อ ก็ไปนี่ ดีสุดก็เดินสิบสอง สิบหก เรียบร้อยครับ ยอมแพ้ซะว่างั้น คอยดูว่าจะส่งสติ๊กเกอร์อีกไหมกระดานที่สองไม่ส่งนะครับ ไม่ส่งแล้วงานนี้ โอเคทีนี้เราก็ ขึ้นสูงเลยถ้าเขาย่อแบบนี้เราก็ขึ้นสูงได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปกลัว สติ๊กเกอร์เงียบไปแล้วนะครับ โจรก่อน ปุ่มหลังรับโจรก่อนนะครับ ปุ่มหลังรับโจรก่อน ไปนี่ ขึ้นไป โอเคครับ อืม ลงไปนี่ก่อน เตรียมไปต่อเข้าฮอต อืม ต่อกับเราก่อนเลยงานนี้ ไปแล้วครับ เอ้ย เล่นดีจริงๆนะ หาว่าไปนะครับ เขาก็เดินดีของเขาอยู่ ไปครับ วางหน้าไว้ก่อน เอาแล้วงานนี้เรา เราเหมือนเริ่มจะหมด เราเล่นลูกนี้นะครับ กินค้างไว้นะครับ กินกลับมาก็หนึ่ง สอง ทะลุเข้าฮอตเลย นะครับ ลงมานี่เพื่อที่จะมาเข้าฮอต เราก็ขวางไว้อีก อย่างน้อยๆก็ต้องมีการเส้นก่อน <laughs> งั้นก็ไปเข้าฮอตเลย ไปกินฟรี ไปกินฟรีหนึ่งตัว ปุ๊บ เข้าเลย มีการเส้นเกิดขึ้น เดินหนีมา ขึ้นไปครับ เดินหนีมา ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง หนีมา ไป ไล่มาจะฆ่าฮอต อ๋อกะว่าจะฆ่าฮอต โยกมานี่ก่อน อ้าว เรียบร้อยเลย ส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะนะครับเมื่อกี้นี้ บทสุดท้ายละ บทสนทนาครั้งสุดท้าย